สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับทุกคนก็ จะบอกว่าคลิปนี้ผมอัดไว้ วันเดียวกับคลิปที่แล้วนะ แต่ว่า เอามาตัดรวมกันครับ ก็จะบอกว่า อ่าวันก่อนเนี่ย ก่อนอีกวันหนึ่งนะ ผมได้ไปบังเกอร์บราโวมาก็เลยได้เคลียร์หมดแล้วนะ เนี่ยเอาของไปหมดแล้วครับสามชั้นที่ผม เคลียร์ได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอ้ไข่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิป short ของผมไปแล้วเนี่ยนะ ก็น่าจะมี spoil เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ามันจะมีไข่อยู่ใบหนึ่งที่ อ่าไม่สามารถเก็บได้นะ โอเค เอ้า ไอคนนั้นตายเหรอ อ๋อ ได้ไข่หนึ่งใบจากคนที่ตายได้โอเค ก็แง่ล่ะนะ ชุดมันไม่ได้กันรังสีนี่ เข้ามาที่นี่มันก็จะอันตรายหน่อยนะครับ ทำไมรู้สึกว่าโชคโชคดีนะที่มาเคลียร์ก่อนหนึ่งวันครับ ก็เลยไม่ต้องสู้กับ zombie ไม่ต้องเจอรังสี ไม่ต้องเจออะไรอีกรอบหนึ่งนะ สะสมกันไปนะครับ ล่าสุดตอนนี้มีคนมาขิงเยอะมากนะว่าได้หุ่นยนต์เอ่อได้หุ่นโชว์ หุ่นโชว์ชุดกันไปแล้วนะ บางคนเปิดห้าอันก็ได้แล้ว บางคนเปิดสิบอันก็ได้แล้วนะครับ ผมเปิดไปกี่อันไม่แน่ใจ ยังไม่ได้เลยเกลืออย่างเดียวเลยนะ เนี่ย คนไม่มีอ่าคนไม่มีดวงจะเป็นแบบผมเนี่ยทุกคน เฮ้ย อีเวนท์ที่แล้วก็ไม่ได้ อีเวนต์นี้เราจะไม่ได้อีกเหรอ แต่อีเวนต์นี้มันเป็นการสุ่มไง มันก็คือดวงล้วนๆอะ หรือเกมมัน เกมมันไม่ชอบขี้หน้าเราหรือเปล่า มันบอก เองเล่นไวเกินนะ เองทำคลิปมาเยอะแล้ว ไม่ต้องเอาไปหรอกนะ เล่นเรื่อยๆแล้วกัน เล่นนานๆแล้วกันนะ ค่อยเอาในซีซั่นหน้าก็ได้ <laughs> มันคิดแบบนี้หรือเปล่า ยังไงก็ผมจะพยายามเก็บให้ได้ไข่หนึ่งร้อยฟองนะ ก็คือจะให้ได้ เปิดหีบห้าสิบ หีบอะครับ ผมจะได้ มีโอกาสได้ตุ๊กตามาโชว์ เออไอหุ่นนะมาโชว์ที่หน้าบ้านสักตัวหนึ่งนะครับ พอดีเห็นรีวิวจากกลุ่ม Last Day on Earth Thailand นะครับ เขาโพสต์ว่า หุ่นหนึ่งตัวสามารถใส่เครื่องแต่งกายได้ เฮ้ย ได้กี่ ได้กี่ชุดนะ ได้อะไรบ้างนะ เสื้อใช่ไหม เสื้อ หมวกกางเกง กระเป๋า หรือเปล่า เห็นแวบๆนะครับ อยากได้อีกแล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะแจกฟรีก็เถอะแต่ ทุกคน อันนี้แหละ มันเก็บไม่ได้เห็นไหม นี่ล่าสุดนะครับ อันนี้มาอัดเสริมนะ อัดเสียงเสริมก็คือ ผมอ่ะใส่ชุดกันสารมาแล้วนะ ไอชุด เดี๋ยวก่อนนะ เข้าใจตรงกันหรือเปล่าว่า ชุดกันสารก็คือชุดสีนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย แล้วรองเท้าเป็นรองเท้า ไอ้นั่นนะ แต่รอบสองที่ผมมานะ ผมเอารองเท้าที่มันเป็นของมันโดยเฉพาะอะมาใส่ครับ ก็ยังเก็บไม่ได้อีก ตรงนี้ ยอมใจครับ ปล่อยทิ้ง รองเท้ากันสาร รู้สึกเหมือนจะไม่มีด้วยนะ ในกระเป๋าวิเศษก็เลย เท่ากับว่าผมต้องเสีย ไข่ กองนี้ไปฟรีๆนะครับ หรือผมจำรองเท้าไม่ได้ก็ไม่รู้นะ อันนี้มันรองเท้าชุดสว่าน มา เปลี่ยนเป็นรองเท้าชุดสว่านจะหยิบได้ไหม ไม่ได้ ก็คือต้องเป็นเซตของมันเองนะ แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะ ไปเกิดห้องอื่นก็ไม่ได้ แล้วก็มีอีก เรื่องหนึ่งที่เขาถกเถียงกันก็คือเป็นอีเวนท์ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำปืน ละลายไปกับน้ำครับ เหมือนกับ อีเวนท์ที่เปลืองปืนมากนะ แล้วก็มีคนวิเคราะห์ว่าถ้าอีเวนต์นี้มาเนี่ยอาจจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างที่ทำให้เราต้องใช้ปืนหรือใช้อาวุธหรือเปล่านะ ก็เลยส่งอีเวนต์นี้มาก่อน เพราะว่า ทางผู้พัฒนาเกมน่าจะ วางหมากอะไรไว้นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะวิเคราะห์กันยังไงนะ ทีนี้ทุกคนตรงเนี้ยผมลืม เอาแครอทมาให้ จำได้ไหมคลิปที่แล้วครับ รอบนี้ผมไม่ลืมแน่นอนนะ เอามาให้คนนี้ครับ นี่คนนี้เขาจะขอแลกแครอทกับเรานะ เอาไปเลย เขาก็จะให้ ไข่มาหนึ่งใบ แล้วเขาก็จะไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาของกลับไปหน่อยได้ไหม เอาชุดไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็เอาปืนไปหน่อยนะครับ เผื่อมีโอกาสได้ลงบังบีหรือไม่ก็ ที่มันโหดๆกว่านี้หน่อยนะ เก็บไว้ใช้ครับ ยังไม่ได้ปั่นสล็อตเพิ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวขอเก็บไว้หน่อย <laughs> กลัวมีอีเวนต์แบบ โชว์ของเลปคอนมาอีกนะครับ ทีนี้ทางหลวงเนี่ยผมลืม อืม นี่ไง หนึ่งที่ โอเค ตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมมีไข่สิบใบนะครับ สามารถเปิด หีบได้ห้าหีบเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านไปลุ้นกันครับว่าผมจะได้อะไร จะเกลือหรือไม่นะ จะเกลือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันว่าดวงผมจะเป็นอย่างไรนะ แต่บอกเลยว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมีดวงนะ ไม่ว่าจะสุ่มอะไรก็ตามนะครับ มา จะเอ quest ปล้นเดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะยังไงก็ต้องไปปล้นอยู่ดีทุกคน นี่คลิปปล้นอันเก่าผมยังไม่ได้เอามาตัดต่อเลยอะ หรือผมจะลบอันนั้นไปดีแล้วก็ค่อยไปปล้นใหม่ทีเดียวนะครับ มา เปิดเลยนะ ถ้าได้ได้ได้โอ้โห เกลือห้าอันเลยทุกคนดูดิ ไม่มี ไม่มีกล่องที่หายากเลย ของหายากไม่มีเลย ได้ลูกซองมาอันนึง ทำไมอะ ทำไมคนอื่นเขาเปิดแล้วเขาได้หุ่นนะ ทำไมเราเปิดแล้วเราได้แบบเนี้ย โอเคทุกคน กลับมาที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวครับ ซึ่งเช่นเดียวกันว่าก่อนหน้าโน้นเลยผมก็ไปฟาร์มมานะ คือตอนนั้นทำคลิปแบบทุลักทุเลอะ กะว่าจะให้น้องน้องคนที่เขาขอไว้มาดูนะ ทีนี้มันมีอีเวนต์นี้เข้ามาซะก่อนก็เลยต้องทำคลิปไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าแน่นอนครับ คลิปหน้า อ่า ที่นี่น่าจะรีแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาลุยให้ดูนะ มาลุยในช่วงอีเวนต์เลยแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเหลืออีกกี่วันน่ะ อย่างน้อยๆ ภายในระยะเวลาที่ก่อนที่อีเวนต์นี้จะหายไปนะ ขอให้ได้สักห้าสิบกล่องแล้วกันนะ อย่างน้อยๆมีตุ๊กตาโชว์หุ่นหนึ่งตัวก็ยังดี อ่ะ มีตุ๊กตาหุ่นโชว์สิ เออ ใครได้แล้วบ้างก็พิมพ์บอกได้นะครับ มาขิงได้อนุญาตเลย มาขิงหน่อยผมจะ ผมจะได้มีกำลังใจในการตามหาไข่ในการไอ้นี่นะ นี่ผมว่าจะไปลุยห้องแลบแต่ห้องแลบปืนมันต้องใช้เยอะมากๆอะ ห้องแลบมีคนถามว่าห้องแลบกับบังห้องแลบ Genesis นะครับ กับบังเกอร์ Bravo อันไหนยากกว่ากัน มันยากพอๆกันเลยอะ เพราะว่ามันมีบอสทั้งสองที่นะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเป็นบังเกอร์ Bravo เนี่ย มันจะมีรังสีกัดด้วยนะ เฮ้ย อันนี้กระทิงไม่เอา เสียดายปืนนะ ส่วน อ่า ห้องแลบ Genesis มันไม่มีไอ้นี่นะ มันไม่มีรังสีก็จริง แต่มันมีกับดักแล้วมันก็มีกระแสไฟฟ้า ซึ่งพร้อมตายได้ทุกเมื่อเช่นเดียวกันนะ แล้วทั้งสองที่เนี่ยก็มีตัวทำละลายเสื้อผ้าเราอะ ทำลายเสื้อผ้าเราอะ มันก็ยากทั้งสอง ทั้งสองที่เลยนะ เลยบอก ให้แบบแน่ชัดไม่ได้ว่าที่ไหนมันจะ โหดร้ายกว่ากัน นะครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยไปเก็บที่อื่นดีกว่านะ แล้วก็มีหลายๆคนนะครับ แนะนำมาว่าถ้าเราอยากได้ไข่เยอะๆให้ไปที่บังเกอร์ A บังเกอร์อัลฟานะครับ แล้วก็ พอเวลาเรา เคลียร์ทั้งหมดปกติแล้วก็โหมดยากเสร็จแล้วเนี่ย หรือใครจะเอาแค่โหมดปกติก็ได้นะ เพราะว่าโหมดยากมันก็ยากอยู่ นะครับ แล้วก็ กดรีนะ กดรี มันน่าจะเสียสักประมาณ ยี่สิบ มั้ง ยี่สิบ อะ ก็ลองดูได้นะครับ แต่ถ้าตอนนี้ใครได้หุ่นไปแล้วนี่ผมว่าฟินเลยอะ คือไม่ต้องตามหาไข่แบบผมแล้ว <laughs> คืออย่างที่บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วครับ ถ้าสมมุติผมได้หุ่นโชว์แล้วผมก็จะเล่นแบบชิลๆเหมือนเดิมนะ ไปปล้นบ้านไปอะไรเหมือนเดิมไปตอนเนี้ย ยังไม่ได้หุ่นไง นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ หลังจาก ทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปลุยที่ อ่า ห้อง เอ้ยไม่ใช่ ชั้นใต้ดินของท่าเรือ เออ แล้วก็ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะ มันน่าจะรีเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวก็รอไปอีกพักใหญ่นะครับ วันสองวัน วันครึ่งมั้ง ถ้ากับว่าอีเวนต์นี้มัน มันรีได้แค่สอง มันสามารถไปหาไข่ได้ที่ละสองครั้งเองมั้ง ครั้งสองครั้งเนี่ย ยกเว้นโมเตลร้าง โมเตลร้างมันจะรีวันละ วันละครั้งใช่ไหม โรงงานรีเหมือนกันหรือเปล่า โรงงานกับปั๊มโยกอะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้ ของที่อยากได้ในอีเวนต์นี้ไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับ ไปรอเอาในซีซั่นถัดไปหรือ ในปีถัดไปหรือในอีเวนต์ถัดไปก็ได้นะ ไม่แน่หรอกวันสุดท้ายอาจจะมีลดราคาเดี๋ยวผมอาจจะเติมก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็อยากได้อยากเลื่อนขั้น วี ไอ พี เหมือนกันนะ จะได้เอาปืนเอาอะไรไปซ่อม มันก็จะประหยัดหน่อยในการไปตามหา แต่รู้สึกว่าเห็น เหมือนเหมือนเหมือนมีเหมือนอ่าเหมือนเคยมีใครบอกผมมาว่าการจะซ่อมปืนที่ ปั๊มน้ำมันนะครับ มันจะใช้เวลาในการซ่อมปืนประมาณหนึ่งวันต่อหนึ่งกระบอกถูกไหม ถ้าสมมติผมซ่อมได้วันละกระบอกก็คงเอาปืนสกาไปซ่อมอะ เพราะรู้สึกว่ามันยิงแรงดี เสียดายยังเสียดายอยู่เลยว่าปืนสกาที่ผม คราฟไว้ในอีเวนต์หิมะครับ หมู่บ้านฮิตเดลิทอะ ที่มันมีกระสุนไฟอะ ไม่น่าเก็บไปใช้จนหมดเลย แต่เดี๋ยวมันก็คงมีมาใหม่อะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นนะครับ หลายๆคนแล้วกันนะ น่าจะตื่นเต้นกับการ ที่ใกล้จะเข้านะครับของ อ่า แท่งทางสเตนกับฮอนะ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะเข้าช่วงไหน แต่ผมมารอน้องม้าอยู่ว่าม้าจะมาเมื่อไหร่ <laughs> รางอาหารก็มาแล้วนะ บางเหียนก็มาแล้วนะ ที่นั่ง ที่นั่งบนหลังม้า แต่ตัวม้ายังไม่มาเลย ขี่กวางก่อนได้ไหม อ๋อ แล้วก็ที่สอนอนะครับ ก็มีไข่เหมือนกันเห็นไหม ผมต้องตามหาตั้งสามใบนะ ก็เดี๋ยวผมจะแวะไปที่ อ่า บังเกอร์อัลฟาสักหน่อยนะครับ หลังจากอันนี้ เพราะไหนๆก็ผ่านมาแล้วเนาะ จะไปดูหน่อยว่า เก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกันนะ ให้ได้สักสิบใบอะ ไข่สิบใบแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกที ตอนนี้เรามีไข่สี่ใบใช่ไหม ก็ไปเก็บสัก ไม่รู้ว่าแต่ละชั้นมันมีกี่ใบด้วยนะ เอาจริงๆ ไปเก็บไปได้สักสิบใบ เดี๋ยวค่อยมาหมุนดีกว่า เก็บทีละสิบใบ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็เก็บอีกสิบใบ มาสุ่ม <laughs> จะว่าไปเดี๋ยวคลิปปล้นที่ผมทำค้างไว้ เดี๋ยวผมลบดีกว่านะ แล้วเดี๋ยว ค่อยมา ทำคลิปใหม่ทีหลังแล้วกันนะ เพราะว่ายังไงปล้นบ้านเดี๋ยวมันก็วนไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้คลิปเต็ม สรุป อัดใหม่ไม่ได้อีกนะ เครื่องเต็มอะไรเงี้ยนะครับ โอ้โห ไข่มาหลบอยู่ในห้องน้ำ แล้วอีกใบหนึ่งอยู่ที่ไหนนี่อ่ะ เฮ้ยห้องนี้ทำบั๊กได้นะทุกคน ถ้าสมมติใครยังไม่เคยทำบั๊กประตูนะครับ เนี่ยตรงนี้สามารถใช้หลบการโจมตีของศัตรูได้นะ ของ zombie อะไร แล้วก็ค่อยๆย่องเอาอาวุธพัง เอ้า ไม้เบสบอลอันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดมาเลย ตูม zombie ตัวนี้มันมีเกราะนะครับ มันก็จะตายยากหน่อย ตีเข้าทีละแปดอะ โอเค เอาของที่ไม่ค่อยได้ใช้เอาออกไปครับ มันหนักกระเป๋าที่บ้านมีเยอะอยู่ เราจะได้เก็บอย่างอื่นกลับบ้านได้นะครับ กระเป๋ามันเก็บได้แค่ไม่กี่ชิ้นไง ตรงนี้ใช้ปืนยิงได้ไหม นะ ได้ โอเค อันนี้เป็นปืนประดิษฐ์นะทุกคน รู้สึกว่าจะประดิษฐ์ได้เองนะ แต่ปืนมันก็จะเสียงดังแล้วก็มันจะยิงช้าหน่อย ใช้แก้ขัดได้นะครับ ยังไง โอเค ตรงนี้ใช้ปลั๊กประตูดีกว่านะ เพราะว่าเวลาสู้กับมันแล้วเนี่ย มันจะฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยนะ ใช้ปลั๊กประตูดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวข้างในค่อยไปสู้ครับ zombie นักโทษนี่มันไม่ค่อย มันไม่ค่อย drop ของอะไรเท่าไหร่ แล้วมันก็ไม่มีการตำรวจด้วย อ้าว ไอ้ไข่มันหลบอยู่ห้องสุดท้ายนี่เอง นั่นไงเห็นไหมทุกคน เนี่ย มันชอบไปวางอยู่ตรงท้ายๆอ่ะ แล้วมือใหม่หลายๆคนเขาอาวุธยังไม่พร้อมเนี่ย มันก็จะไปถึงตรงจุดแบบนี้ยากนะ นี่ปกติตัวนี้มันจะลุกด้วยนะ รอบนี้มันไม่ลุกครับ โอเค หกใบ ก็เดี๋ยวไปเก็บตรงบังเกอร์อัลฟาเพิ่มแล้วกันนะ ได้ไปว่ะ ไปแบบเต็มสเกลด้วย โอเคอยู่ ถึงแม้ว่าไปเราจะคราฟได้เองนะ แต่ว่าได้ฟรีมันก็โอเคอะอาหาร อ่ะ เฮ้ย แต่ว่าช่วงนี้ผมว่ามัน มันดีนะ ตรงที่ว่าเราได้ไปทั่วแมปได้มากขึ้นใช่ไหม เพราะว่ามันมีอีเวนต์นี้ไง แล้วมันมาตรงกับอีเวนต์เสบียงพอดีอะ ซึ่งเสบียงถ้าเรา kill zombie เยอะๆใช่ไหม มันก็จะยิ่งแต้มเยอะ ยิ่งได้ของดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีของที่เราอยากได้เท่าไหร่ มาสู้เลยจ้า ไอตัวนี้มาอยู่ใกล้จะโดนดันไหมเนี่ย อืมนั่นไง เฮ้ย เสื้อขาดเหรอ ใช่ไหม กี้เห็นแบบแบบว่าเสื้อพัง โอ้ย ตีเข้าทีละหน่อยด้วยนะ มา เห็นไหมมันเอาโล่ดันครับ ต้องกะจังหวะดีๆ รู้งี้เอาปืนยิงดีกว่า อืม ยังไง เสื้อพัง ไม่ให้ออกด้วย ออกก่อนแล้วเอาปืนยิงน่าจะง่ายกว่า ยังไง ยังไงนาย อ่า เอาโล่ดันจ้า ปาบ มา ไปฟาดหัวแตกเลยมาดิมา ละละเรียบร้อยครับ ไม่ drop ด้วย ไม่ drop ให้เราสักหน่อยเหรอ เปิดหน่อยไหม ได้การ์ดมาสิบเอ็ดใบนะครับ เราไปแลกการ์ดสีเขียวมาเปิดอันหนึ่งไหม โอ้โห ของ ใบน้ำตาลนี่คือได้แค่นี้นะทุกคน เอาอะไรออกดี หรือจะกลับมาเอาใหม่ในภายหลัง เสื้อผ้าก็พัง ขอแลกการ์ดหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดนะ หรือจะเปิดเลย แต่ถ้าเปิดเลยก็เอาของกลับไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย มันขาดช่องนึง เอาอะไรกลับดี Let's go กลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้านไปแวะบังเกอร์อัลฟาก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวตัดไปนี่เลยครับ ตัดไปเปิด ไปเปิดกล่องเลยนะ ให้มันได้สิบ ไข่สิบไป โอเคครับ มา ลุ้นกัน ต้องไม่เกลือนะรอบนี้ โอ้โห ไม่ได้ของหายากเลยอะ เออวันนี้ไม่มีดวงจริงๆนะผมเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปลุย ฟาร์มลำห้วย กับ อ่า ชั้นใต้ดินของท่าเรือนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ เสบียงเหรอ เฮ้ย เสบียงรับของได้หรือยัง เอาอะไรดีอะ เอายาไหม คาร์บอนคอมโพสิตเรามีอยู่ รถ เอ ที วี เราใช้เต็มแล้วอะ เอายาดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม